ครับผมก็สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี บ่าวเดียครับ วันนี้บ่าวเดียก็สิพามาเบิ่งร้านกาแฟแล้วก็อัปเดตฝนตกหนักนะครับพายุเข้า ว่า ได้รับความเสียหายอิหยังหม้องใดแหน่ <laughs> อ่ะอ่าก็ บริเวณข้างบ้านอ่ะเริ่มจากหลังบ้านก่อนอันนี้เป็นหน้าร้านนะครับ นี่ฮะ อันนี้เป็น นี่ครับ ดินน้ำมันเซาะดินมันทรุดลงไปนะครับเห็นบ่ ปูนบ่าวเดียทาข้างบนไว้นี่ แตกลงไปแล้ว เดี๋ยวสิรื้อออก สิรื้อออกแล้วก็ขนดินมาใส่แล้วก็ เอาปูนเฮ็ดใหม่ <laughs> นะครับ อันนี้เป็นท่อน้ำทิ้งบ่าวเดียนะครับก็คือทิ้งไป สาธารณะนะครับผม เอ เห็นบ่ดินทรุด ครับผมพี่น้อง ฝนตกหนักต่อเนื่องเบิดคืน เรียบร้อยเลย แล้วก็เบิ่ง แผ่นป้ายล้มครับผม โอ้ย นี่ฮะ ป้ายล้ม เดี๋ยวบ่าวเดียเอาขึ้นก่อน แป๊บนึงเด้อ ฮะ เอาตั้งขึ้นแล้ว <laughs> นะครับ อืม อันนี้นี่ก็ ด้านข้างบัดนี้ โอ้ ไอ้ดีนะอันบ่าวเดีย เห็นก่อน นี่ กระบองเพชรบ่าวเดียเอียงแท้ๆเลยเห็นพี่น้อง โอ้เกือบล่ม จริงๆมันอาจจะล่มแล้ว จริงๆมันอาจจะล่มแล้วมันติด ติดไอ้ตั้งอิฐอิฐบ่าวเดียวอิฐวางไว้ นะครับ เดี๋ยวบ่าวเดียต้อง อาจจะต้องขน ขนซุมนี้ออกก่อน นะครับหรือบ่ก็อาจสิยกขึ้นแล้วก็เอา เอาเอาดินอัดแน่นๆแล้วก็เอาอิฐ วางไว้ใหม่ดีๆนะครับ อันนี้คืออันเก่าพี่น้องนี่อันเก่าที่มันลงยังบ่ทันได้เอาดินมาใส่ บ่าวเดียสั่งดินเขาไว้อยู่เดี๋ยวเขาสิเอามาส่งอยู่ นะครับเพราะว่าบ่าวเดียก็บ่ฮู้สิไปขุดหม้องใดแล้ว อืม นะครับ เอ่อด้านหลังก็ เดินมาด้านหลังนี่ต้องระวังนะครับ เพราะว่า <laughs> นี่ หลุมเห็นบ่ หลุมเดิมๆนะครับ ก็บ่มีหลุมใหม่เพิ่มขึ้น มีหลุมเดิม อันนี้ก็หลุม แต่ว่าดินน่ะมันยุบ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 ลงนี่ เวลาเหยียบแล้วดินมันยุบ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 นี่ อันนี้ก็ร่องเดิม <laughs> ร่องใหญ่ ก็เลย ขานถมล่ะ เอาไว้ให้มันเป็นที่ระบายน้ำไปเลย นะครับ เพราะว่าหยัง เพราะว่าที่หลังบ้านมันก็พอน้ำมันตกมารอบบ้านเนาะ พอน้ำมันตกมารอบบ้านมันก็หาหม้องลง อืม เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดแบบว่า กำแพงกั้นระบายน้ำหยังจั่งซี้นะครับ มันก็หาหม้องลง นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสวนผักบ่าวเดีย นะครับ เตรียมสิขาย เดี๋ยวบ่าวเดียสิก่อ บ่ได้ก่อดอก อั่น เฮ็ดเป็น เสาตั้งขึ้นแล้วก็เฮ็ดสแลนบังแดดนะครับ แล้วก็เอาผัก สวนครัวต่างๆนี่ ไปไปขายนะครับ อันนี้ก็ต้นมะละกอนี่ เดี๋ยวบ่าวเดียก็สิจิ้ม จิ้มแล้วมาแยกแบบนี้ นะครับ แล้วพอมันใหญ่มาแบบนี้ พอมันเริ่มใหญ่ บ่าวเดียสิเอาไปขายต้นละสิบต้นละซาวก็ว่าไป นะครับ บักหุ่งก็สิเป็นแบบนี้ ก็สิเอามาแยกออกแบบนี้นะครับ โอ้ยล้มตายเบิดล่ะ รอดบ่น้อนี่ โอ้ย หัวสัก คัดใหม่ไว้ก่อน นี่พี่น้องมันใหญ่ล่ะ จักหน่อยก็สิออกดอกล่ะ โอ้ยล้มล้มล้ม อึบ อืม ฝนตกทั้งคืน ตกหนักด้วย โอ้ย คักขนาดนี้วะ อืม พุ่นน่ะเสียงน้ำตก มันมีน้ำมาแต่ ทางข้างทางถนนนี่แหละ มันมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วมันก็เลี้ยวเข้านี่ เลี้ยวเข้านา นา นะครับ โอ้ คักคักคัก เสียหายหลายล้าน <laughs> ตอนนี้ก็เซาแล้ว แต่ก็ยังแบบว่ามีละอองเป็นละอองอยู่ครับผมพี่น้องฝน นะครับ โอ้อันนี้ก็หลุมอีกแล้วนี่ นี่ มองดูมันเป็นต่ำๆลงเลย อีหลี ตรงนี้ก็หลุม เดี๋ยวเอาดินมาใส่อีก แล้วก็ปลวกนี่บ่าวเดียร์สิจัดการมันจั่งใดน้อ ปลวกนี่ เบิ่งเบิ่งมันกำลังซ่อม พี่น้องมันกำลังซ่อม เห็นบ่มันกำลังขนดินมาซ่อมนี่นี่นี่ แป๊บเอามาแปะแปะไว้บัดนี้ อืม แปะไว้แปะไว้แล้วมันก็ลงไปขุดมันขึ้นมาใหม่ อืม เอามาแปะไว้มันก็ไปขุดขึ้นมาใหม่ บ่าวเดียร์เปิดหน้าต่างให้มัน อืมเปิดหน้าต่างให้ เดี๋ยวเจอยาแท้ โอเคครับ อัปเดตโอ้ยอันนี้ก็ พุ่นนะ บักงามหนึ่งจนว่างวย มัน ลมมันแรงหลายพี่น้อง ลมมันพัดแรง ดอกมงดอกไม้จนงอยเบิดล่ะ อืม โอ้เละเทะตุ้มเป๊ะเลอะเทอะเหลือเกิน <laughs> อ่ะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ